ลางสังหรณ์คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราทำให้เรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดเรื่องดีหรือเรื่องร้ายขึ้นกับตัวเอง คุณผู้ชมรู้จักลางสังหรณ์หรือเคยมีลางสังหรณ์เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหมครับ และเรื่องนี้ทางวิทยาศาสตร์พยายามจะอธิบายไว้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมพงศกรจินดาวัฒนะในรายการวิทยาปาฏิหาริย์วันนี้ครับเราจะมาชวนคุณผู้ชมคุยกันถึงเรื่องลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร ลางสังหรณ์เป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ เมื่อหลายปีก่อนผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกับเขามากๆนะครับเราจะไปมาหาสู่รับประทานอาหารด้วยกันไปเดินซื้อหนังสือด้วยกัน เพราะว่าเป็นคนชอบหนังสือเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งเพื่อนคนนี้เขาก็เริ่มที่จะมาเป็นนักเขียน เริ่มเขียนนวนิยายบางเรื่อง แล้วก็ผมรู้สึกว่ามีความน่าสนใจมาก เราก็เลยได้ทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ แต่ต่อมาครับ เพื่อนคนนี้เกิดอาการป่วยขึ้น เขาหมดสติไปแล้วก็พอไปตรวจก็พบว่ามีเส้นเลือดในสมองแตกต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เขาแอดมิดแล้วก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายวันมากๆนะครับ ผมยังไม่ทันมีโอกาสได้ไปเยี่ยม วางแผนไว้ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะหาโอกาสต้องไปเยี่ยมเพื่อนคนนี้ให้ได้ แต่แล้วคืนวันหนึ่งครับ ผมก็ฝันเห็นเขาผมฝันเห็นเขาในลักษณะที่เขาดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาก ไม่เหมือนกับคนป่วยเลยนะครับ เขาเดินเข้ามาหาผมไม่พูดอะไรเลย เขาโบกมือบายบาย แล้วเขาก็พูดออกมาคำหนึ่งว่าไปแล้วนะ แล้วเขาก็เดินจากไป ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ เออ เรา เราเอาจริงๆต้องสารภาพว่าก็เหมือนตกใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเขาป่วยอยู่ แล้วอยู่เราก็ฝันเห็นเขาแล้วเขาก็มาบอกว่าเขาไปแล้วนะ มันก็เหมือนกับ เอ๊ะ เป็นลางสังหรณ์หรือเปล่าว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับเพื่อนคนนี้ ผมก็ยังไม่ทันได้ไปเยี่ยมเขาอยู่ดี หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน ผมก็ได้ข่าวจากลูกของเขาว่า เพื่อนคนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว ทันทีที่ผมได้รับฟังข่าวนี้ ผมเชื่อมโยงกับความฝันที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เราก็รู้สึกว่า อืม หรือความฝันนั้นจะเป็นลางบอกเหตุว่าเพื่อนคนนี้มาลาเรา แล้วก็เขาก็กำลังจะจากไป คุณผู้ชมเคยเกิดเหตุการณ์ความฝันหรือว่าอะไรที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าแบบนี้ไหมครับ หลายครั้งคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงความฝันเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน ทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยมีประสาทสัมผัสที่ละเอียดอ่อน อย่างเช่น เวลาเราได้กลิ่นบางอย่าง เวลาเราได้กลิ่นดิน เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะมีฝนตก สักพักต่อมาก็มีฝนตกจริงๆ หรือเรารู้สึกว่าไปในสถานที่นี้ไม่ปลอดภัย พอไปถึงไม่นานก็เกิดอุบัติเหตุหรือแผ่นดินไหวเป็นต้น เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นมากๆ ทำให้ประสาทสัมผัสของมนุษย์เนี่ยใช้น้อยลง อะไรก็ตามที่ใช้น้อยลง มันก็จะเล็กลง แล้วทำให้เราไม่คล่อง โลกที่หมุนไปก็ทำให้วิทยาการก้าวหน้าในขณะเดียวกันสัญชาตญาณของมนุษย์หรือว่าประสาทสัมผัสของมนุษย์ก็มีความจำกัดมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับเมโยคลินิกพยายามอธิบายว่ามนุษย์บางคนที่ยังมีความรู้สึกสัมผัสที่ละเอียดมากๆ เขาอาจจะสัมผัสอะไรบางอย่างได้ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น อันนี้ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อหรือเหลวไหลอะไร แต่ว่าเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลครับ นักจิตวิทยาทางการแพทย์ท่านหนึ่งชื่อคุณนาตาลีโลซาโดครับ บอกว่าลางสังหรณ์หรือ premonition เป็น whispering of subconscious เขาบอกว่ามันเป็นเสียงกระซิบของสัญชาตญาณภายในของเรา เป็นเสียงกระซิบของจิตใต้สำนึกของเราที่พยายามสื่อสารกับเรา ให้เราเกิดความรู้สึกระแวดระวัง เกิดความรู้สึกที่จะล่วงรู้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวมันอาจจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์หรือเหลือเชื่อจนเกินไป สามารถอธิบายได้ด้วยทางการแพทย์นะครับ Premonition Mayo Clinic แบ่งลางสังหรณ์ออกเป็น สี่ รูปแบบครับ เขาบอกว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยมาในรูปแบบของความฝัน เหมือนกับความฝันที่ผมฝันเห็นเพื่อนคนนั้นมาโบกมือลา เอาเข้าจริงๆอ่ะด้วยความรู้สึกของเราด้วยสิ่งที่เรารับรู้ข้อมูลอ่ะเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้ป่วยหนักมาก โอกาสที่เขาจะรอดชีวิตเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์ สิ่งเหล่านี้อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของผม แล้วก็มากระตุ้นเตือนมาสื่อสารกับผมในรูปแบบของความฝันก็เป็นไปได้นะครับ รูปแบบของลางสังหรณ์แบบที่สองมาในเรื่องของอารมณ์ครับอยู่ๆเราก็รู้สึกกลัว อยู่ๆเราก็รู้สึกหวาดระแวง อยู่ๆเราก็รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล เอาจริงๆถ้าเราลงไปศึกษาหรือว่าพยายามวิเคราะห์จริงๆมันน่าจะมีเหตุผลบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบนั้นได้นะครับ ลางสังหรณ์แบบที่สามมาในรูปแบบของรูปภาพ บางครั้งเราไปในสถานที่บางอย่าง เราอาจจะเห็นรูปตึกถล่มแวบขึ้นมาในจิตใต้สำนึกของเรา อันนั้นก็เป็นลางสังหรณ์แบบหนึ่งครับและแบบที่สี่ซึ่งผมเชื่อว่าเกิดขึ้นกับพวกเราหลายคนก็คือลางสังหรณ์ที่มาในรูปแบบของกายภาพ เช่น เดินเข้าไปในบางสถานที่แล้วเกิดขนลุกขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล รู้สึกเดินไปรู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัวเหมือนมีเข็มตำ เราทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะสถานที่นี้น่าจะไม่ปลอดภัยนี่ก็คือลางสังหรณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นความพยายามทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ที่จะหาเหตุผลมาอธิบายเรื่องราวของลางสังหรณ์ของคน จริงๆแล้วคุณผู้ชมฟังแล้วเชื่ออะไรมากกว่ากันนะครับ ระหว่างวิทยาหรือปาฏิหาริย์ลางสังหรณ์เกิดขึ้นด้วยเหตุใดและเกิดขึ้นเพื่ออะไรกันแน่ แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงเคยมีประสบการณ์ในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะครับ ถ้ามีประสบการณ์น่าสนใจ สามารถคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังกันได้ครับ แล้วสำหรับวันนี้ครับ รายการวิทยาปาฏิหาริย์กับผมพงศกรจินดาวัฒนะก็ขอสวัสดีและลาไปก่อน แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกับวิทยาปาฏิหาริย์ในตอนต่อไปลากันไปก่อน สวัสดีครับ